โดยเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI ก็บอกนะครับว่าการเดินทางไปต่างประเทศแต่ละครั้งต้องมีการทำงานเพื่อเตรียมการก่อนไปไม่ว่าจะเป็นการเตรียมข้อมูลเชิงลึกแพ็กเกจการลงทุนที่จูงใจและตอบโจทย์ต่อความต้องการของนักลงทุนรวมถึงการทำงานเพื่อติดตามผลการประชุมอย่างเข้มข้นอย่างต่อเนื่องโดยทีมงานของนายกเศรษฐาร่วมกับทีม BOI เพื่อช่วยแก้อุปสรรคและปัญหาต่างๆให้ได้ครับรวมไปถึงกฎระเบียบเพื่อทำให้ประเทศไทยเอื้อต่อการลงทุนในส่วนนี้เองนายกเศรษฐากับรัฐบาลให้ความสำคัญเป็นอย่างมากโดย BOI ได้ประเมินเม็ดเงินลงทุนที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากกิจกรรม roadshow และมาตรการสนับสนุนของรัฐบาลจากทั้ง 4 อุตสาหกรรมหลักรวมแล้วอยู่ที่ประมาณ 558,000 ล้านบาทนะครับแล้วนอกจากนี้ครับยังได้เห็นความคืบหน้าการดำเนินงานในการสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็นวีซ่าฟรีข้อตกลงเขตการค้าเสรีหรือว่า FTA